โอ้ยเมื่อไหร่พระจะมาเนี่ย วันนี้ก็เตรียมของมาใส่บาตรเพียบเลย เอ้าเฮ้ย นั่นไอหมาที่ไหนมันมาคุ้ยถังขยะวะเนี่ย เอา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 นั่นถังขยะล้มแล้วน่ะ เออ จิ๊บหาย หาแดกแต่เช้าเลยนะมึงเนี่ยฮะ อุ้ยพระมาแล้วไม่ได้ว่าหลวงพี่นะคะหนูว่าหมาค่ะ
ป้าเมื่อวานหนูไปกินกาแฟกับแม่มา
อืมเหรอแล้วไงอ่ะ
หนูหันไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวนะแม่หายไปเลย
เอ้าทำไมล่ะแล้วแม่หายไปไหนอ่ะ
ก็คาเฟ่เอาแม่ซ่อน
เฮ้ยเขามีแต่คาเฟ่อเมซอนไอ้บ้า น้องน้องจอดก่อนจอดก่อน
เอ๊ะ เฮ้ยสวยแน่เลยเหรอหมวกก็ได้ไม่ได้ใส่
ขับรถทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกไงน้อง ระวังหน่อยนะช่วงนี้เจ็ดวันอันตราย
เจ็ดวันน่ะหนูไม่ค่อยกลัวนะกลัวแต่พวกพี่นั่นแหละอันตรายทุกวันเลย
อ้าวไอ้นี่ข้อหากวนตีนปรับห้าร้อยดีไหมเนี่ย
อุ๊ยกางเกงร้านนั้นสวยจังไปดูดีกว่า
กางเกงยีนสวยๆด้านนี้เลยจ้า ราคาถูกๆนะจ๊ะ
ป้าคะกางเกงตัวเท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้าจ้ะหนูมีหลายแบบหลายทรงเลยนะหนูชอบแบบไหนบอกป้าได้เลย
ขอรถได้ไหม
อุ้ยไม่ได้หรอกหนูมาขอรถแบบเนี้ยแล้วป้าจะเอาอะไรกลับบ้านล่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ป้าไหวปะเนี่ยมันคนละรถกัน ป้าป้าเคยกินกุ้งไหม
อืมเคยสิกุ้งเต้นกุ้งเผาเอ่อหลายกุ้งเลยอ่ะทำไมจะพาไปเลี้ยงเหรอ
เปล่าหนูจะถามว่ากุ้งอะไรมาจากเมืองจีน
อืม กุ้งมังกรแน่นอนเลยมังกรก็มาจากเมืองจีนไง
ไม่ใช่
กุ้งกล้ามแดงแน่นอนเลยมีเยอะที่เมืองจีนอ่ะ
ก็ยังไม่ใช่
งั้นกุ้งแชบ๊วยอ่ะ
ยังไม่ถูกป้า
เออยอมก็ได้วะคำถามกวนตีนมาอีกแล้ว
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กุ้งแช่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 
ไอ้บ้าเขามีแต่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ไม่ใช่กุ้งแช่
แม่เมื่อกี้หนูไปเซเว่นมาแม่รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เซเว่นเขาขายมอเตอร์ไซค์แล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอลูกเซเว่นที่ไหนเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ขายด้วยเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อก็ตอนนั้นหนูไปซื้อข้าวที่เซเว่นมาพนักงานเขาถามว่าเวฟไหมคะหนูก็เลยตอบพนักงานเขาไปว่าอ๋อไม่ค่ะมีฟิโน่แล้ว